สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ เราอยากจะต่อยอดส่งออกวัฒนธรรมอาหารไทยสู่นานาชาติ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ใหม่ให้กับอาหารไทย ด้วยเรื่องราวของอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก ช่วยเพิ่มคุณค่าและก็มูลค่าให้กับอาหารไทยค่ะ สร้างความนิยมในวัฒนธรรมอาหารไทย ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจให้ทุกภาคส่วน จากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ จึงได้จัดกิจกรรม Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่ง กับการแข่งขันทำอาหารออนไลน์ค่ะ ระหว่างวันที่ ห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเชิญชวนให้เชฟ แล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะ มาทำเมนูอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบหลักเป็นสมุนไพรพื้นถิ่นโดยเชฟกิติพร คำพึ่งพร ก็ได้รังสรรค์เมนู ลิ้นฟ้าฟิแลมิยองซอสมัสมั่น จนคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการแข่งขัน Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งมาได้ค่ะ และในวันนี้ค่ะเชฟเมย์หรือว่าน้องเมย์ของเราจะมาสร้างสรรค์เมนูอีกหนึ่งเมนู เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือเมนูพล่าถุงทองมรกตซดมะขาม จะเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณกิติพร คำพึ่งพรหรือน้องเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการ Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้รับรางวัลมาแบบ อ๋อสุดยอดขนาดนี้ได้ถึงอันดับที่สองใช่ไหมคะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งน้องเมย์เป็นเชฟหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ <unintelligible> ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็น
ใช่ค่ะ หนูยังเรียนอยู่เลย
ยังเรียนอยู่ก็ต้องเรียน
ใช่ค่ะ
คหกรรมแน่ๆเลย
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วเรียนอะไรคะ
หนูเรียนครูดนตรีค่ะ ตอนนี้ฝึกสอนอยู่
ครูดนตรี
ใช่ค่ะ
ครูดนตรีแล้วหันมาเริ่มทำอาหารได้ยังไงอะคะ
เกิดจากความชื่นชอบค่ะ การชื่นชอบทั้งการทำ
ค่ะ
การดูอาหาร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียน แต่ว่าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ คอร์สเรียนทำอาหารออนไลน์
ที่เรียนมาก็คือเรียนออนไลน์ ไม่ได้ไปเรียนในห้องเรียนกับอาจารย์ตัวต่อตัวด้วย
ใช่ ไม่เลยค่ะ ใช่ค่ะ เรียนออนไลน์
และที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการหันมาเอ่อ สนใจในเรื่องของอาหารไทยที่มีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบหลัก
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอาหารไทยเนี่ยมีเสน่ห์มาก ๆ เลย ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงเอย
อืม
หรือว่าส่วนผสมต่าง ๆ เนี่ย เขาจะมาจากสมุนไพร ซึ่งมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
อย่างเมนูในวันนี้ที่น้องเมย์จะมารังสรรค์ให้กับพวกเราได้รับชมกันชื่อเมนูว่า
อ่า พล่าถุงทองมรกตซดมะขามค่ะ
พล่าถุงทองมรกตซดมะขาม แค่ชื่อก็แบบสร้างสรรค์แล้วอะ
<chuckles> ใช่
เมนูนี้มีอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรบ้างไหมคะ
ค่ะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ คำว่าพล่านะคะ เราจะไปทีละอย่างนะคะ คำว่าพล่ามาจากคำว่าพล่ากุ้ง
ค่ะ อ่า
ค่ะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ พล่ากุ้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ปกติพล่ากุ้งเนี่ยจะเป็นยำ แล้วเป็นยำสมุนไพรที่มีตะไคร้
อ๋อ
อ่า ผักชีใบเลื่อย อย่างเงี้ยค่ะ ใบสะระแหน่ต่าง ๆ พริกเอย อะไรเอยนะคะ แล้วก็ยำรวมกันนะคะ ปกติเราจะทานเป็นยำ เป็นจานยำ ใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เราเอานำมาใส่ในไส้ถุงทอง
เอาพลากุ้งอะนะคะมาใส่ใน
พล่ากุ้งใช่ ไส้ถุงทอง
ไส้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พล่ากุ้งของเราจะเพิ่มกลิ่นอีก หนึ่ง ตัว นั่นคือผักชีลาวลงไป ปกติไม่มี เราเพิ่มกลิ่นผักชีลาวเข้าไป
อันนี้คือเป็นสิ่งที่น้องเมย์สร้างสรรค์ขึ้นมาเลยอันนี้คืออยู่ในส่วนของคำว่ามรกตหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ มรกตคือตัวนี้ค่ะ กระเจี๊ยบเขียว
ยังกระเจี๊ยบเขียวโอ้โห
ใช่ เพราะว่าตัวนี้กระเจี๊ยบเขียวนี่คือมีคุณสมบัติเกี่ยวกับการที่แบบเป็นเมนูลดน้ำหนัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ช่วยเคลือบกระเพาะด้วยอันนี้พี่บิมรู้ดีเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบเอาเป็นกรดไหลย้อนกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรไทยที่ดีมากๆต่อร่างกายซึ่งเข้ากับโครงการ
่ใช่ <chuckles> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
Thai Teste Therapy ของเรามากๆเลยค่ะเพราะว่าเขามีสรรพคุณทางยาช่วยในการเคลือบกระเพาะใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือหนึ่งในวัตถุดิบของเมนูของเราอันนี้คือส่วนของมรกต
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซดมะขามล่ะคะ
ซอสมะขามคือตัวซอสที่ทานคู่กับตัวถุงทองค่ะ ซึ่งซอสมะขามของเรานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบหลักเป็นตัวมะขามค่ะ
อืมอ๋ออันนี้ก็คือซอสมะขาม
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งซอสมะขามนี้ก็จะมีวิตามินซีเยอะด้วย
อ๋อพี่บีมขอชื่อเมนูอีกทีนึงได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ พล่าถุงทองมรกตซดมะขาม
แต่เราใช้คำว่าซดนี่คะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะล้อกัน
อ๋อ
ใช่ เหมือนแบบว่าทานถุงทองซดกับตัวมะขาม อย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทานคู่กันเป็นการแก้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวมูสกุ้งค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมูสกุ้งตัวนี้นะคะ เราจะนำกุ้งแช่แข็งไปปั่นนะคะ แล้วก็นำมา poach ซึ่งการ poach เนี่ยไม่ใช่การต้ม การ poach คือการนำลงไปเหมือนคล้าย ๆ กับต้มในน้ำที่ไม่ได้เดือด แต่เป็นน้ำร้อนแบบนิ่ง
อือฮึ
ๆ แล้วก็กดเอาไว้เป็นการ
ค่ะ
poach กุ้ง
โอ้เดี๋ยวเรา
ทำมาเป็นมูสกุ้ง
เดี๋ยวเรามาลงลึกเกี่ยวกับวิธีการทำเขาเรียกว่าอะไรนะคะโพส
ได้ ได้ค่ะ Poach ใช่ค่ะ Poach กุ้ง
อ๋อ เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเรียนรู้จากน้องเมย์ค่ะได้ฟังแค่นี้เนี่ยเห็นแล้วว่าสรรพคุณเขามีเยอะมากเพราะว่าใช้สมุนไพรไทยเยอะมากตั้งแต่ขั้นตอนของการพล่าหรือว่าการยำนั่นเองที่มีทั้งตะไคร้มีต้นหอมต่างๆมากมายใช่ไหมมีหอมแดง
<chuckles> ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะพล่ายำ ใช่ ค่ะ มีหอมแดงกระเทียม
ต่างอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มรกต
มีใส่ตัวกระเจี๊ยบแล้วก็ผักชีลาวเข้าไปด้วย
กระเจี๊ยบ และแน่นอนว่าซอสมะขามของเราก็อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ดีต่อร่างกายมากๆอ่ะทีนี้อยากจะเรียนรู้วิธีการทำพล่าถุงทองมรกตซดมะขามแล้วก่อนอื่นเลยวัตถุดิบที่เราจะต้องมีคืออะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถุงทองมรกต ได้ค่ะ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เป็นตัวกุ้งค่ะ เพราะว่าของเราใช้เป็นผ้ากุ้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ
อืม
เราจะใช้เป็นตัวพริกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวตะไคร้ อ่า ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ ต่อมาเป็นผักชีใบเลื่อยค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัวกระเจี๊ยบของเรา ซึ่งตัวกระเจี๊ยบของเราเนี่ยจะต้องต้มก่อน แล้วก็ค่อยนำมายำ
อันนี้คือวัตถุดิบในส่วนตรงไหนคะ
ของพล่ากุ้งค่ะ
ของพล่ากุ้งที่เราจะเอาไปใส่เป็นไส้นั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ทีนี้ก็จะมาถึงตัวซอสมะขามนะคะ ซอสมะขามก็จะมีเป็นตัวน้ำมะขามเปียก
ค่ะ อ่า
น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็มี อ่า รากผักชีกับกระเทียมโขลกรวมกันด้วย
อ๋อ
เราเอารากผักชีกับกระเทียมเนี่ยไปผัดก่อน
แล้วเราก็เอาไปเคี่ยวกับซอสมะขามเนี่ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่
จนได้ออกมาเป็นแบบนี
ค่ะจะเน้นใช่ค่ะ
้
ต่อมาเป็นตัวมูสกุ้ง
แม่
มูสกุ้งก็จะมีเป็นง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
มีแค่กุ้ง อ่า กระ อ่า กุ้ง พริกไทย แล้วก็เกลือค่ะ
สามอย่างนี้ที่เรามาปั่นรวมกันเหรอคะแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าโพสในน้ำร้อน
สามอย่าง ใช่ใช่ค่ะ โพสต์ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เป็นน้ำร้อนเฉยๆไม่ได้ต้มด้วยนะ
ใช่ ใช่ อ่าเป็นการต้มแต่ว่าไม่ได้น้ำเดือดปุดๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เติม
เออไม่ไม่ ไม่ได้อยู่บนไฟ
ใช่ไม่ ไม่ได้ต้มแบบน้ำเดือดปุด เรา
อ๋ออ๋อ
รักษาอุณหภูมิไฟเอาไว้
อ๋อ
อืม <chuckles> ไม่ให้น้ำมันเดือดขึ้นมาที่ใช่ใช่ค่ะ
โอเค เข้าใจได้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคเห็นแล้วค่ะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยมีสรรพคุณทางยาหมดเลย
ใช่
แค่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็ทราบดีอยู่แล้วว่าแต่ละอย่างคือดีต่อสุขภาพนั่นหมายความว่าเมนูนี้นะคะถูกใจคนที่รักสุขภาพแน่นอนและที่สำคัญถูกใจวัยรุ่นแน่นอนเพราะว่าอร่อยค่ะเป็นอีกหนึ่งเอ
ค่ะ ใช่ ไม่อ้วนด้วย <chuckles> ใช่
อยืนยันได้เลยว่าอร่อยแน่นอนแต่ก่อนอื่นค่ะอยากจะรู้วิธีการทำแล้ววันนี้น้องเมย์จะสามารถจับมือพี่บีมทำเลยได้ไหมคะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะง่ายมากเลย
อย่างพี่บีมทำได้ไหมคะ
สุดยอดค่ะ ทำได้มากเลย <chuckles>
มาเลยค่ะงั้นขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นถุงมือนะคะ
อ่ามา ชึบชึบชึบก่อนอื่นเลยเราทำที่ส่วนไหนก่อนคะน้องเมย์
อ่าอย่างแรกนะคะ เราจะเป็นส่วนของน้ำยำค่ะ
น้ำยำนี่มีอะไรคะเห็นมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ น้ำยำนี้จะมีเป็นตัวน้ำตาลนะคะ น้ำปลา มะนาวนะคะ แล้วก็เป็นตัวน้ำพริกเผาค่ะ
น้ำตาลน้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำพริกเผาอันนี้ก็คือเราจะต้องผสม
ใช่ค่ะ คนใช่ค่ะและเดี๋ยว
คนให้เขาเข้ากัน
เมย์ก็จะมาเริ่มหั่นในตัวของตะไคร้ค่ะ ซึ่งเราจะทำการซอยเล็กๆเพื่อ
อืม
ไม่ให้มันเป็นชิ้นใหญ่ในการกินถุงทองค่ะ
อย่างนี้ก็หมายความว่ามันจะทานง่ายขึ้นใช่ไหมคะเคล็ดลับในการทานตะไคร้
ใช่ค่ะ พอเวลาทานออกไป ยิ่งทอดอย่างเงี้ยค่ะ เราไปอยู่ในถุงทองแล้วเราทอดเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามีผักอะไรบ้าง แต่แค่มีกลิ่นหอมๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้รับรู้ถึงความอร่อยโดยที่แบบว่าเด็กๆก็สามารถทานได้เพราะเด็กๆบางคนบอกว่าเฮ้ยตะไคร้เหรอใครจะไปกินตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงสามารถทานได้โดยที่น้องๆไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งดีต่อสุขภาพเลย
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นหอมแดงค่ะ
ค่ะ
หอมแดงซอยลงไปค่ะ
นี่ หอมแดงก็มีคุณประโยชน์ทางยาเช่นกัน
ใช่ค่ะ ต่อมาเป็นกระเทียม ซึ่งตัวกระเทียมมีประโยชน์เยอะมากเลยใช่
ค่ะ ที่สุดเลยอันนี้
ใช่ค่ะ เราจะใช้เป็นสดหมดเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเราจะทำให้เขาสุกตอนที่เราไปทอดทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ไม่ได้สุกมากนะคะ
อื
ต่อมาเป็นตัวผักชีใบเลื่อยค่ะ
ม
ซอยเหมือนกันค่ะ เราจะซอยทุกอย่าง
อ๋อ อันนี้ก็คือซอยเข้าไปอยู่ใน่ไส้เลย
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยซอยค่ะ
โอ้โห ชำนาญมากในการ ถ้าเกิดให้บีมเป็นคนที่ไปซอยผักทุกอย่างเองนะคะ
<chuckles>
พรุ่งนี้รายการก็ไม่จบ <laughs> พริกแดง
ต่อมาเป็นพริกแดงค่ะซึ่งพริกแดงเนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่ทานเผ็ดหรือไม่อยากจะลูกโดดเนี่ย ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใส่ไปเลยเต็มที่เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ใส่แบบ มีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้เนี่ยถือเป็นวัตถุดิบที่ปกติแล้วจะอยู่ในพล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ในผ้ากุ้งค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ
ใบสะระแหน
อัน่ใช่ค่ะ ใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์ตัวนี้จะหอมมากเลยใส่ลงไปใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า อันนี้ต้องหั่นด้วยไหมคะ
หั่นเหมือนกันค่ะ ซอยลงไปเลย
หอมแล้วอะ
ใช
ดีมากๆเลย
่ ค่ะ อ่ะ อันนี้จะใส่ลงไปก่อนนะคะ
อ่ะใส่ก่อนค่ะ ปึ๊บ พี่จะทำในขั้นตอนที่ยากที่สุดนั่นก็คือการคนนั่นเองค่ะ
<laughs> คน เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่บีมนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ
อ่าใส่หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลยค่ะ
ปึ๊บ ชอบมาก
<chuckles> แล้วก็เป็นตัวกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้ซึ่งเราต้มมาแล้ว
กระเจี๊ยบก็คือเราใส่เข้าไปในไส้เหมือนกันใช่ไหมคะกระเจี๊ยบจะเป็นกระเจี๊ยบเขียวที่ต้มแล้ว
ใช่ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวใช่ค่ะ ต้มแล้ว
ใส่หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวผักชีฝรั่งที่เราบอกไป มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาค่ะ
ค่ะ อืม
<chuckles>
โอ้โห น่าทานแล้วอ่ะ นี่ที่จริงถ้าเกิดเราไม่จำเป็น เราไม่ได้เอาไปทอดก็สามารถทานได้แล้วใช่ไหมคะ
ทานได้เลยใช่ค่ะ มันเป็นยำชนิดหนึ่งเลยค่ะ
อ
อันืนี้ก็ได้เป็นไส้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ม ค่ะ
ต่อมาเราจะเข้าสู่ขั้นตอนนี้ค่ะ
การ
ขั้นค่ะห่อใช่ค่ะ
ห่อนั่นเอง
ห่อถุงทอง
มางานศิลปะมาแล้ว
<chuckles> ซึ่งห่อถุงทองนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งปอเปี๊ยะค่ะ
ค่ะ
ใช้เป็น
อ่ะแป้งปอเปี๊ยะปกติมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆไม่ใช่เหรอคะ
แผ่นสี่เหลี่ยมใช่ค่ะ แล้วเราก็เอามาทำเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกคือเป็นแบบกลมๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบที่สองเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
อื
ซึ่งไอ้แบบกลมเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่
ม
และสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นเล็ก
ได้ค่ะ
วิธีการทำนะคะ เราก็เอาแผ่นกลมซึ่งเป็นแผ่นใหญ่อะลอกออกมาก่อน ซึ่งตอนนี้ต้องคอยระวังนะคะ ที่ใส่กล่องไว้เพราะว่าไม่ให้เขาโดนลม ถ้าโดนลมแล้วมันจะแข็ง ไม่สามารถห่อได้
อ๋อ แผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยปกติก็คือจะเป็นสำเร็จรูปมาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แช่แข็งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวไส้ลงไปค่ะ ใส่ไส้ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวจะห่อข้างบนไม่ได้
เดี๋ยวมันจะ อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องรีบเตือนพี่บีมเลยนะคะ เรื่องอะไรที่แบบใส่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะโลภ
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ห่อให้เขาเป็นไส้ลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จับจีบ เหมือนจับจีบพัด
อ๋อ
อย่างนี้เลยค่ะ จับจีบพัดค่ะ
นี่ห่อแบบนี้เลย
นี่ค่ะ เราก็ได้เป็นตัวถุงทองแบบนี้
แล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องผูกค่ะ
มาเดี๋ยวพี่บีมช่วยปึ๊บ
ผูกตัวถุงทอง ซึ่งเราจะใช้เป็นตัว ใบเตยค่ะ ปกติจะใช้เป็นต้นหอมก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติใช้ตัวใบเตยเนี่ย เวลาตอนทอดจะมีกลิ่นของใบเตยหอมออกมา
อ๋อ ทุกอย่างคิดมาแล
ใช้่ค่ะ
ว นี
หลังจากนั้นเราก็จะตัดตกแต่งนิดนึง
่ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอาไปทอดใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นถุงทองแบบนี้ค่ะ
นี่ น่าทานมากนี่ขนาดยังไม่ทอดยังดูน่าทานแล้วอะ
นี่ค่ะ ซึ่งอัน ใช่ค่ะ
ฟืบ นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู
<chuckles>
โอ้ นี่ เห็นไหมคะ นี่ พี่บีมขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ให้พี่บีมทำ
ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้ค่ะแผ่นใหญ่ก่อนเลย
ปึ๊บ
แล้วก็เป็นแผ่นเล็กค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เยอะไปไหมคะ
ได้ได้ค่ะ ช้อนช้อนเมื่อกี้
อ่ะได้โอเค
ได้
หลังจากนั้นขั้นตอนการห่อ
พับขึ้นไปค่ะ อันนี้น่าจะใส่ใหญ่ไปนิดนึง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้
เดี๋ยวให้
นี่ค่ะ
น้องเมย์เป็นคนช่วยห่อดีกว่า
นี่ค่ะ
อีกหนึ่งชิ้น อ่ะ พับจีบให้คุณผู้ชมดูวิธีการทำอย่างรวดเร็ว
อันนี้นะคะ
หนึ่งสอง สาม ปึ๊บ
นี่ค่ะ ห่อเหมือนพัดเลยค่ะ พับไปทบไปทบมาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เหมือนพัดเลย สองด้าน
แล้วก็ผูกเขามา
ผูก
เดี๋ยวพี่บีมช่วยถือให้
ค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งถุงทองนี้ก็เป็นเมนูโบราณ
ค่ะ
ที่เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยทานเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ถุงทองแล้วปกติเราจะต้อง แล้วเราก็เอาไปทอดในน้ำมันร้อนจัด
ใช
เลยใช่ไหม่คะ
ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ร้อนมากนะคะ ถ้าสมมติร้อนมากเนี่ยเขาจะไหม้ และยิ่งตัวนี้เป็นตัวยำอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไหม้ง่ายนิดนึง
ก็คือ อืม ประมาณกี่นาทีคะ
แป๊บเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ สองสามนาทีก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำมันร้อน
โอเคพี่บิมเห็นด้านซ้ายยังมีอีกหนึ่งส่วนส่วนผสมคืออะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นตัว โฟมค่ะ โฟมกะทิ ซึ่งกะทิของเราเป็นกะทิที่ต้มตะไคร้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือส่วนของน้ำซอสหรือว่าอะไรเอ่ย
อาจจะทานคู่กันนะคะ
โอเค
ใช
งั้นลอ่งทำเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างเอ่ย
ได้เลยค่ะ สองอย่างเองค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวกะทินะคะ แล้วก็นำไปต้ม
ค่ะ
กับ ตัวตะไคร้ให้มีกลิ่นหอมของตะไคร้ขึ้นมาใส่ลงไปค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะใส่เป็นตัวนี้ค่ะ
ปึ๊บ
อันนี้เราจะเรียกว่าซันทนากรัมนะคะ
คือ
อ่า เหมือนเป็นสารคล้ายๆกับแบะแซอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้า เราไปปั่นแล้วเขาจะเกิดเป็นฟูเอ่อเป็นโฟมขึ้นมา เป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ปั่นเลย แค่นี้เองค่ะ
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็
นี่พี่บีมจะเห็นเป็นฟอง
อ่ามีฟองแล้วคุณผู้ชมคะนี่ด้านในมีฟองนะคะ เห็นไหมคะ อ่าแล้วเราไปราดยังไงคะ
ใช่ ค่ะ นี่ค่ะวางคู่กันเลย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวครีมมี่ครีมมี่จากกะทิมาด้วยซึ่งกะทิของเราก็หอมตะไคร้ไปอีก
อืม โอเคตอนนี้เราได้ถุงทองแล้วได้ตัวซอสกะทิแล้ว
ใช่
ยังมีที่ยังไม่รู้วิธีการทำนั่นก็คือตัว
ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะมุด
มูสมูสกุ้งใช่ค่ะ
มุดกุ้งมุดกุ้งนี้อธิบายวิธีการทำนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวมูสกุ้งนะคะ เราจะนำกุ้งแช่แข็งนะคะ มาปั่น
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ขาวลงไป แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย
อ่า แล้วก็เอาไปโพสต์ในน้ำร้อน
แล้วก็เราจะต้องม้วนก่อนนะคะใช่
อ๋อม้วนก่อน
ซึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือที่โพสต์สุกแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องนำไปม้วนนะคะ แล้วก็เจาะรูอากาศไม่ให้เขามีฟองอากาศขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หมุนแล้วเราก็ผูก ซึ่งอันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแรปใสเลย
อืม
ใช้เป็นตัวแรปใสเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปโพสต์นะคะ ซึ่งเราจะต้มน้ำเนี่ยให้ร้อนก่อน หลังจากที่ร้อนเนี่ยเราจะควบคุมอุณหภูมิ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ถึงกับปิดไฟนะคะ เบาไฟให้มันอ่อนๆ ให้มันแค่เหมือนแบบมีฟองขึ้นมาได้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ สิบ นาทีค่ะใส่ลงไป
สิบนาทีก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี
ใช่ค่ะ แล้วก็กดตอนที่ต้มอยู่เนี่ย
้
กดลงไปตลอดเวลาไม่ให้เขาลอยขึ้นมา
ค่ะ
แค่นี้ค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ซอสมะขาม
ใช่ ค่ะ มูสกุ้ง
วิธีการทำสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ
ได้ ค่ะ ซอสมะขามเราจะใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผัดกับตัวที่เป็นรากผักชีแล้วก็พริกไทย
ค่ะ อ
โขลกละเอียดืแล้วก็นำไปผัดให้ได้กลิ่นหอม
ม
หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป แล้วก็จะเป็นตัวพระเอกของเรานั่นคือมะขามมะขามเปียกใช่ค่ะ
มะขามเปียก
แล้วก็จะเป็นตัวน้ำปลาแค่นี้ค่ะ
แค่นี้แล้วก็เอาไปราดจัดจานแบบนี้ค่ะคุณผู้ช่มขออนุญาต
ใช ค่ะ
ยกขึ้นมาโชว์ให้ดูนะคะนี่คือเอ่อ
พล่า
พลาก
ถุงทองมรกต
ถุงทองมรกตซดมะขามค่ะเพราะว่านี่คือไส้ถุงทองที่ด้านในเป็นไส้พลากุ้ง
ซดมะขามใช่ค่ะ ใช่พากุ้งค่ะ
มีมรกตก็คือตัวกระเจี๊ยบค่ะซึ่งมีคุณสมบัติทางยาและที่สำคัญมีซอสมะขามค่ะที่เป็นสมุนไพรไทยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงมีการตกแต่งด้วยเขาเรียกว่าซอสกะทิเหรอคะหรือว่าอะไรนะคะ
โฟมกะทิค่ะ
โฟมกะทิ
ใช่ค่ะ เป็นโฟมกะทิ
ใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เข้าไปแบบจัดเต็มให้กับเยาวชนหรือว่าคนไทยชาวต่างชาติได้ทานอาหารไทยโดยที่รู้สึกว่า มันมีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์ มีคุณสมบัติทางยาด้วยสมุนไพรไทยมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะน้องเมย์ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้น้องเมย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเมย์ได้ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ Instagram เลยค่ะ
ติดตามได้เลยค่ะ เป็นช่องทางส่วนตัวของน้องเมย์เนาะมีเรื่องราวดีๆมากมาย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ อยากจะให้ทุกคนติดตาม การเติบโตของน้องเมย์ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้
<laughs>
แน่นอนอายุแค่ ยี่สิบสอง แต่สามารถรังสรรค์และก็สร้างสรรค์เมนูดีๆแบบนี้ได้อย่างเยอะมาก และที่สำคัญได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการ
ค่ะ
Thai Teste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งด้วยแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และในวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้มีเกียรติบัตรเพื่อนำมามอบให้แก่คุณกิติพรคำพึ่งพรหรือน้องเมย์ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการศิลป์สร้างทางอาชีพกับเราในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ท่านผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่แขกรับเชิญของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับไอเดียดีๆแบบนี้ทั้งในเรื่องของอาหารค่ะที่มีคุณประโยชน์ทางยารวมไปถึงเรื่องของศิลปหัตถกรรมต่างๆนะคะในรายการของเราจะมีวิทยากรผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมาให้ความรู้ให้กับทุกคนค่ะถ้าเกิดอยากจะทราบเรื่องราวดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ในรายการของเรากับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันและน้องเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ